สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจิ๊บนะคะ จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยค่ะ เราจะต้องรู้จักการเอาตัวรอดนะคะ จากอันตรายต่างๆนะคะ วันนี้คุณครูยกตัวอย่างเช่นนะคะ การที่เราติดอยู่ในรถนั่นเองค่ะ คุณครูมีข่าวมาให้ดูด้วยนะคะ เราไปดูข่าวกันก่อนดีกว่าค่ะ
เอาอีกแล้วนะคะ มีเหตุแบบนี้อีกแล้วค่ะ มีคุณครูลืมเด็ก2 ขวบเอาไว้ในรถตู้ ตอนนี้เลยอาการโคม่าค่ะ นี่นะคะ ครอบครัวค่ะของเด็กชายธนกฤษยอดมณีหรือว่าน้องกองบินอายุ2 ขวบนะคะ มาเฝ้าอาการอยู่ตรงบริเวณหน้าห้อง ICU โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชค่ะ แน่นอนนะคะว่าทุกคนอยู่ในอาการโศกเศร้า นั่งร้องไห้ คุณหมอพยาบาลดูแลอาการอย่างใกล้ชิดตลอด 24 ชั่วโมง แม่ของน้องค่ะ ชื่อว่าคุณสุวพัฒน์ชัยธรรม บอกว่า 11 สิงหาคมตอนเช้า ส่งลูกขึ้นรถตู้ของศูนย์เด็กเล็กตามปกติที่หน้าบ้าน แต่รู้สึกเหมือนเป็นลางเหมือนกัน ปกติลูกนั่งข้างหน้า วันนั้นเนี่ยเขาให้ไปนั่งข้างหลัง ตอนบ่ายโมงกว่าครูส่งภาพในห้องมาให้ แต่เอ๊ะไม่เห็นลูกก็เลยถามว่าอ้าวแล้วกองบินอยู่ไหน ครูบอกไม่ได้มาโรงเรียนนี่
อ้าว
จากนั้นก็เลยรีบตามไปโรงเรียนจนทราบว่าถูกครูลืมเอาไว้ในรถตู้ตั้งแต่ 7:30 มาพบตัวอีกทีบ่ายโมงครึ่งอาการเลยโคม่านะคะ
ตัวเขาเนี่ยลงจากรถจะไปซื้อนมแล้วก็ไปซื้อของใช้ในร้านสะดวกซื้อเนี่ยค่ะไปกับภรรยานะคะก็ปล่อยให้ลูกสาวเนี่ยอยู่ในรถนั่งอยู่เบาะหน้าเพียงลำพังแต่ด้วยความซนนะตามประสาเด็กอะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ดูข่าวเรียบร้อยแล้ว มันน่ากลัวจริงๆเลยใช่ไหมคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวคุณครูจิ๊บนะคะ จะมาสอนวิธีการเอาตัวรอดเมื่อเราติดอยู่ในรถ แล้วไม่มีผู้ปกครองอยู่เลยค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะนั่นคือ 1 เลยเราจะต้อง บีบแตรให้ดังที่สุด บีบให้ดังที่สุดจนกว่าคนภายนอกรถนะคะ จะเดินมาให้ความช่วยเหลือเรา แต่ถ้าเราบีบแตรแล้วยังไม่มีคนเห็นหรือไม่มีคนได้ยินเข้ามาช่วยเราแล้วนะคะ ขั้นตอนที่2เลยเราก็จะต้องร้องตะโกนค่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยร้องให้ดังที่สุด ขั้นตอนที่3นะคะก็คืองัดประตูเลยค่ะ งัดประตูอย่างไรนะคะ มันจะมีเจ้าตัวล็อกอยู่ เราก็ไปดันเจ้าตัวล็อกให้เปิดออกนะคะ แล้วเราก็งัดตรงที่เปิดแล้วก็ดันประตูไปพร้อมๆกันค่ะ เมื่อเราเปิดออกแล้วนะคะ เราอย่าเพิ่งลงจากรถร้องให้คนภายนอกรถมาช่วยเราก่อนค่ะ นี่คือทั้ง 3 ขั้นตอนนะคะ ที่คุณครูจิ๊บนำมาฝากกัน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน เราต้องหัดจำแล้วนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเมื่อเราตกในอันตรายให้ได้นะคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ
ทำยังไงดีติดอยู่ในรถ อ๋อ คิดออกแล้ว Good idea ต้องบีบแต่ตีดตีดตีดก็ช่วยด้วยช่วยด้วยติดอยู่ในรถ ที่ ก็ได้ นี่แบบนี้ เย้
มาอีกหนึ่งกรณีนะคะ คุณครูมีกรณีตัวอย่างอีกหนึ่งกรณีมาให้ดูนะคะ คือการนั่งซ้อนรถมอเตอร์ไซค์นั่นเองค่ะนักเรียน การนั่งซ้อนรถมอเตอร์ไซค์เป็นอะไรที่อันตรายมากนะคะสำหรับเด็กๆทุกคน คือเมื่อเรานั่งซ้อนผู้ปกครองนะคะ ถ้าเรานั่งด้านหลัง เราไม่ควรที่จะปล่อยมือ หรือว่าโยกย้ายตัวเองไปมานะคะ ไม่งั้นมันอาจจะตกรถได้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็อย่าลืมใส่หมวกกันน็อกด้วยใช่ไหมคะ เพื่อความปลอดภัยเกาะผู้ปกครองให้แน่นๆด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ คือการรักษาความปลอดภัยสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจิ๊บไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ